ชั้หนอนก็บปใส่เตาทานเนาะบปใส่ทานเนาะยากบ่ไม่ยากแต่บรา่มีเงินซื้อเรา่มีเงินซื้อทานซื้อซื้อทานก็ต้องงั้นซื้อเตาเนาะเตาอีเนาะอย่างงี้เราได้เมียสามคนเป็นอย่างไรสบายแบ่งนาทีกันเพลงว่าวบางนึงคลิปบางเรื่องนี่ว่าผัวถ้าแต่เห็ดเวียก้ยงขึ้นป่ะเบียกขึ้นเว้นทางเมียสองสามคนเช็ดเอง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนเทียงเยงหลังจากที่วา่าถามน้องๆเกี et, ่ยวกับเรื่องราวต่างๆหลายกิจภาพกันเห็ดอยู่เห็ดกินพี่น้องเองเย้ยมื้อน,นี้ซื้อซีนมาสู่น้องเพิ่นโลนึงกับ้าโกยเพราะว่าเพิ่นว่าอยากกินซีนบ่ได้กินซีนเฮิงแหละยังนงย,ยิ้มคอยแม่สากเกิดพี่น้องเอ้<า>ยเจอสักใหญ่เก่าสักเงาเงาเออ แบ่งหน้าที่กันพี่น้องเอ<ม>้ยคันเชื่อว่าก็<ม>ต่อจากคลิปเมื่อแล้วนี่เมียสามน้องแซนให้นียงน้องแซนหนึ่งเข่าหนึ่งเข่าว่า,าหนึ่งกินตัวได้ตัวเทียงหนิป๊อปเมน,น,น,นอืมอาหารชาวชุบน้องมาเลยหนึ่งป๊อปแต่ว่าอยากกินข้าวฮอนอยกินข้าวฮอนข้าวแซ่บเนาะน้องแซนนั่งนี่ทได้ส่งแตกดูใค่ปั๊บกยได้เห็นหมด อได้ยังกินมผือกสาวพักกันได้ยังกินมผือกสาวนี่กินพักกันจองพักกันจองอืมลวกกจมงจำแจวเมนแสนเพชรยังอันนี้นะปุ้งตัวนี้อ่าเปลี่ยนสีแต่มันเจ็บซูสีมาสูน้นองกินเพราะว่าพักกินแต่พักแต่หยาได้เพิ่นว่าเมื่อยวัน <c oughs> นี้ก็ได้ทีมงานซอสีนมาโลหนึ่งสีมาเปิี่ยกินแซ่บๆสบ่ังไงไอ้น้องกิน เดือนหนึ่งเนี่กินกเนื้เถื่อพวกสีนพวกอยังนี่เถื่อหนึ่งเดือนละเถื่อเถื่อสิเขียไปเมื่อ,อกี้คุณบุ๋มเป็นยัาง,ง,างไพี่น้องเลยเขาไปบางเถื่อกับจักบางเถื่อมูโบเด่คั่วกับมีเนาะงมูโบเล่คล้ายกับมีอ่าะเมนูมเมนูยังไงวันนี้อ่ะกินผักกินตำมะคุ้งผักแต่กับตำุวงคือเก่าแล้วก็ปิงป้งซีนปิ้งซีนบ้างปิ้งซีนนัวไปหาทุกอย่างก่อนพี่น้องท่านคือบุ๋มไม่อยู่พัดลบนี่ก่อน ยัมาหอนนะ่มะมาหอนบ้า <laughs> หอนหรือ่าหอนบ่อนหอนเ็ <laughs> <laughs> น, <laughs> <laughs> นยุนิสเ <laughs> บื่องอาหารเสาวนุกีแม่งบึกหลวงพักวงโลาเขือพักกันจองแล้วก็เจี๊มกเพ็ดโอ้ปลเขือบปเขือ,อน,นี้บลเขือนไ่ปนอาจารยโอ้หลายนเนาะบาเขือพผอยเลยอือ มันขัวันก็ประมาณนี้ก็เป็นตังเลยอดซานบาตสองอันนี้เมนเพื่อนทีที่าพอก็เมย์พอนอนู่น่โอเขาก็จะเบิดแต่เนาเขาเนาะยังแต่สัถ้ามันจะไปอุ้ยบองานเอฟซีเซธฮาลายอยู่บอ โมมี่มมีเลยน้องโมได้ครับเป็นมูบริษัทเพราะว่าช่วชุดใหม่เอาเฟสหน้องให้เขาหลายคนอยู่ไหนเวลาไปจากเซตไปจากน้ำน้ำเด่นน้ำอะไรหางหางยังบมเห็นบ่โมเห็น,อนเออเบิ้ลสิกวาดปุ๊บเขาสับน้องกันหน่อยหนึง่งใส่ยังนด้ทุงยางมันจนังจ่นั้มัน,นจะบนนู่นเลยทุงยางเลย <c oughs> กันเมียนบ่ จะได้ว่าน้องมักส่ทุกเนาะน้องนี้เนาะยังอื่นว่มักส่ทุยมักสดสอยากเด้อนว่มนยากรอแทหักบุมี่ไจ้าหนอหอดเน่าหักมีเนาะจาหน่อยกับหอดเน่าวนี่ยยู่ยากเลวนอ่ไเละบ้ายุมีหนอกสนมีไห้ ซะหน่อยบอคนึงหน่อยบอม่มานอนน่ะเป็นหมูค่อย่ใ,ใน,นอุอดุนหนิหนึ่งแต่บ่วทอซ้ำผู้เบามึงกะบัวทองมูฝานอนอยู่นอองเนาะฉันว่ามีผู้บ่าวหรือวะ่ะขอบขั้วก็สิคให้เดย์พี่น้องเพื่อนว่ะพ็เลยนอนกอดแนมนอนหนาวทาั้ทงกอดทั้งหนุกกอดทั้งผออุ่นคักเนาะอืออุ่นนะบัวทองคมผากป็นอย,อยังอุ่นเหมือนว่ากันอุ่นใจ เอาให้กระซ่ามน้วยโตเคี้ยวๆหัดเออเยอะอัดไว้เอาให้กระซ่ากระบานไม่ยังกระบานเข้าวเหนียงกระซ่ามนะกระบานกระบานอืมอ่าพี่น้องไว้รอทาขาวชุกแล้วก็สิปิ้งซีนให้ดูกินประมาณอยู่สามสิบนาทีไหมลึกซุกเลยกระโบ้ยงไปเลยเนาะแม่เ ส่วนรลายน่ะบ๊อกกุยเคยมาทายสาเล่าโซนน้ำบดช่วยเขาเขาใช้ทุ่งปุยหรือว,ว่าพลาสติกบอกอเขอินนะมีเอฟซีพุงเมนต์มาวออ่าใส่แบบนี้นะ่ะมันบปลอดภัยตออยอ่อยานสารเคมีหรือเป่าแต่ว่าใช่ยานสารเคมีหลายปีเลยที่แมบบ่นใส่ก็ต้องซักก้อนแบบไปล้างน้ำแต่แม่นเขาใจดีว่าซักก้อนแต่ว่าเขาว่าแบบใส่กับความฮอนนะ่ะมันยานสารพิษนี่แหละเขาว่า คือว่าอะไรเรื่องกินนี่ยเด้บเวยว่าเป็นยัง,งคือนคือว่าเพินน่นยังเขินว่านำ้ำน้ำส่างน้ำไม่ยังเพินอันเนี้ยอืมแต่คนอื่นไปกินเกี๊ทองเก็บยใส่ได้พี่น้องเว้ยอันนี้เพป็นเรื่องกินอะกับว่าเป็นยังอันนี้มันเป็นปกติของในเขตชนบทอยู่แล้วทุกคน,นเนาะที่<อ>แต่ละลังคาก็คือใส่อันนี้คือกันแหละทุบปุ้ยแล้ว่าไม่ยังกระสอบปุ้ยนี่แหละและ้วว่ากะสอบข้าวเนาะอืมแตลาซอยข้าวคือแบบเอาตัวนี้แหละมาใส่นะอ่าบังเด้วยบ๊วยพอได้เอเป็นีหล ถ้าเอาพัวคนเดียวกันกับเซฮดแบบนี้เนาะแบ่งหน้าที่กันเนาะคนหนึ่งนึ่งข้าวคนหนึ่งกับเฮ็ดกินตอนนี้เป็นพัวถาถากินแน่นอน <c oughs> อันนี้ก็คือข้าวเย็นเนะาะเซารดีเนาะโอ้อุ่นขึ้นบ่แมนอุ่นข้าวเย็นเลยนี่ยอือข้าวใหมนะ่น่ะยังบ่ได้อันนั้นแต่มวยแหละอือคือสวยข้าวเย็นก่อนสวยข้าวเย็นเนละังสวยข้าวห่อนบ่ยังอยัางบ่เขาในม,มวยน,ะนาะโอ้ เอ้ oh, ยีบสวยน้ำกันเล้วเมียหลวงสวยเข่าเมียน้อยนั่งเบิ่งเมียกลางเหมือนกันนางด้วยกันป่ะเมียกลางพุ่นอทุ่คนแหละอยู่ขึ้นใหญ่หมดแหละคนนั่งพักพรเขาเย็นแงกแต่เขาเย็นเขาห่อนแงกแต่เขาห่อนเนาะอือเห็เนไหมอ่ะอ่ะอยู่ายกมูเป็นเป็นเมียใหญ่บ่แมนเมียใหญ่ก็ต้องมือละลานอือคือจะเฮ็ดเกนสิคือคือทางสุหนหองเลยชุติว่า ผูเเเเ้เอา,ากรอนยุบมาไลกะเป็น<อ>เมียใหญ่บอกถ้าเราเอียงลำหลังหนึ่งเอาลำหลังกะเป็นไม่น้อยน่ะเอากรอนยูบไลก็ยากเลยเนาะโมเกี่ยวกับ็ยูบเนาะอย่างว่าอืมเห็นไหมนั่งถา่าไฮไฟเป็นทานเป็นวันทั้งปีง่<อ>ยายมากบางคนเนาะแห่งแม่นยากง่ายบริษัททานนี่ถ้าใส่ทานง่ายนะใส่ฟืนนี่มันใช่ายากนะวาะไซเดเป็นทานนะอเอาเว้นง่ายๆเลยอืมเฟืองไปละลาได้หนินะ นั่นแน่วะกันน้าต้มมะตดนี่ก็โอเคเลยอุ้ยเรียบร้อยแล้วบกันี้มีแต่รุ่นใหญ่ๆแล้วร้อยทุกคนเลยมีแต่ให้ไฟมันเป็นทามแต่ก็สีด๊าบน้องดีนุ่งสีนก็นุ้งส่งตัวได้ถนัดตัวได้ขักส่งค่ะส่งขักเนาะเมียบริยานมันรุดมันยังอีกเนาะยานแต่ส่งแตกลูกเท่านั้นยานมันแตกไม่ยังซุกเลยกินยังอันหนึ่งนี่นะกินจิโรอ ชุนนนบน,น,เน,น,นเอ,อ,อนนงเงินนี่ชอัพเรทอัเรทจีรอเป็นอัพเรทตายเติดเาสิแล้ปีนี่ายลปีงดเลยดอินาสดเป็นตหอนเป็นองเอ้ยนี่มาเป็นมุ่งหยาคือเขาวาคันว่าสังกะซีน,ะน,นี่อยูบ่บ่ได้ชุบหนอก็บ่ใส่เตาทานเนาะบ่ใส่ทานเนาะยากบ่ ว่มีเงินซือซ้อถานซื้อถ่านก็ต้องงั้นซือ้อเต้าเนี่เต้าอีเนาะอย่างเงนไท้อืเม,มนเนตถ่านบอลชุ่มาอยู่แถวไสยแนลาเวียนอ่ะสอบหนึ่นงหาสิบพันดูแใช่ปมะย่งงงบานึนแงแทนสามสิบ่ะเพื่อข้าแก่ลงกับปตียกหรออโอ้พี่นังเลยเ่าจะได้กินขากินนัก สัสดีคุณควานี่ครับตองให้อุ้ยตั่ไท่ก็หิวเขาเลยพี่น้องเลยบางคยหิวเข่าเลยเจ้าหิวแต่ว่านี่ซำฮะหิวแล้วหิวแล้วนั่งถากินเข่าเลยพี่น้องเตียงเลยเด้่ิวงานเนาะเตียงแล้วอยากเข่าเมนบ่ายหนึ่งหรือเปล่าเอ้าโน้ะเขนมีเตาทานเห็ไหมได้เห็จุ่ินเลย อันนี้สองคนสามคนลงมือเพิ่งยังไปเอาไอ้ช่างเป็นดอกกัดสามคนเนี่ยโอ้ผัวดได้เมียสามคนเป็นอย่างไรสบายแบ่งนาทีกันเพิ่นวาวบางหนึ่งคลิปบางเรื่องนี่ว่าผัวถ้าแตเฮ็ดเวียกกลางคืนว่ะเวียกลางเวรทางเมียสองสามคนเช็ดเองแต่สำคัญตอนไรกแย่ห้องว่ะจานพิสกันอือ นานห่อนกันยังใส่เสือ้อแขนยาวได้ปะกูอ้าโอ้ผิวบ่ยามกเนาะย่านบ่เนาน้ไม่นะ <c oughs> ย่านควนไฟทิ่งไฟเออย่ามันแหมในสะ่เสือแขนยาวละมันเย็นอือบาอย่ามันแหมเนาะไ่ก็ข <c oughs> ิปเขาใหญ่แทะชม่าอ้วนๆเน้ได้เนาะมีนหนำมินัวนาะม่ิปเขาใหญ่พี่หนงเว้ย เขาเห็นแต่ติ๊บไข่เขาหน้อยขาแม่อันนี้ติ๊บเขาใหญ่อันนี้เม่นเพื่อนใหญ่อยู่นั่งกับสิวานุ่งดีเนาะช่างกระซีบันนี้มันอยากโคหัวาเลยวันวะอย่างไรช่างกระซีกับแม่นี่นนม,นมันเป็นปล่องวันตกแห่งนี่ยอยู่บ่อไรนอนบ่อไรกับลูกเพคนนี่เป็นปองเพื่อเอาสกอ็อตเทปติดมันไปอยู่น่องหนีหัวลังลุดประมาณ ซิปแผ่นนี่ยนะพี่น้องเอ้ยบอลพันห้องพันนัดกันว่าทัวร์ลัางขาเนี่ยก็ใชประมาณเช่าแผ่นทัวร์ลังหนึ่งเลยอาไัยใจดีกับสนับสนุนเพื่นในเนื้อพี่น้องเอ้ยสวยเลยคนละเล็กเนาะอันนี้ก็มุ่งหยาคือสิบฟุ้นมะหัวเนอกอยู่นี่มันหนาะหยาแต่เกา่าหยาคฆะตะกี้เพื่อก็มีแต่มุ่งเลยนะตะกี้หอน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 เซ็นน้ำตาตลอดเนาะ แมนหมดเซตเธอแล้ววะให้ยังมีผัวเด็กใดผัวแต่ว่าถ้ามีผัวเราซานกันจะว่าให้กันมาจ๊กอยากได้ผัวอยากได้แฟนจะก็ให้กำลังค่อยอืมกะโจวาน้องออกออกเครื่องออกขอบวพัวนี่คือสิเขาสิเงาหน่อยแบนี้เนาะชุดนอนกับอะไมานอนมาบัดนี้โจวาน้องดีออกเครื่อนเลยบุญได้มากเลยเนาะนอนอที่นอนเลยเก่าตอนคอยเอาผัวเพิ่นกับมานอนอยู่นี่แหละโอ้เปนอนแบบ นอนปกติเนาะแบบพี่นอนเหมือนกันหัวเหงานอนคนเดียวแบบเมนเมนเมนนั่นแหละจำคนผิดเป็นยังจื้อคนผิดเมนจื้อไฟผิดคิดว่าไฟมอโก้ยเออมอโก้ยนี่เป่บ้าข่อยพิงไผ่โดนจากบ่อโดนข่อยตาจนล่าตาจนมาจื้อเจ้าตาลายเลยเขาคิดว่มาไฟแกลนกับมาเพื่อนเมืนึไงจนอยากตบป่ะใบหน้าเลย จะว่าจังใดก็ปลาบย่างนังปลานะอุ้ยนะชื่ว่าปลาสดอกฮอนพี่น้องเอ้ยกวาาสีสุกโบเมนง่ายๆเนาะไฟดังไฟเมย์ใหญ่ปิ้งปลาเฮ้ยโบเมนปิ้งซีนซีนงัวถ้าเอาในยุ่ล้มกันก็สบายเลยตรงนี้ช่วยกันสางช่วยกันชาคือแบบของน้องของน้อนในโบนี่กันย่าโบนี่้ระหอมหอมไป เอาจารย์ว่าเป็นมูสนิดกันยูน้กันสิเป็นยังสบายดีเห็นบอกมน่อยจากเบืองมูาจากเบิ่งมูหบี้ยากเบิ่งเฮ็ดเวียกกัเขาห่วมน้ำเอเดแล้วสบายแบบโอ้แบบเป็นคิ้วน้คิ้วายคิวมันไปนอเลยคนละงานคองมูได้ละเราลอดหาคิวคอยคิวเจาบ่ แล้วเราแซมมี่เนาพอดีได้แซมีซอย,ยพอดีแบบน,ำน้ำเนี่ยหอยคือว่าแซ่บสุดยอดเป็นแต่แซบ่บแทนวะปตาระวังเสีนกับคนยักษ์จะได้หอมกว่ากันพี่น้องเอ้ยคอยพี่ได้จะหอคมคนหอมกว่าเสีนเนาะเมีนเป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ยน้องซานคือเงียบอยู่ทางนั้นเมื่อยออบ่ อยู่ใกล้โพดเนาะอ่าปัจจุบัปีงอีกประมาณไม่ปีงน,นึงแล้วก็บจิพากันกินเข่าพี่น้องเลยเออบนหอาไปเก็บนะแม่นังบัดอานนดาบัดคืองามเนาะพักบ่งนะบอกว่าคันจ้องอานนดาคืออานนดาเออคือกันกับทางเออเป็นแบบประเทศอานนดาเอากันนะคือบอกว่าอานาคอนดาไปนะเนาะแบบเน่าใหญ่ๆเลยนะ <c oughs> ลองดีกัมแต่บอลเดียวมันกิ่วบ่เลยวันนี้บอกเลยสำแหงโพดโตวม่ป้าใส่ตุ๊กอ่าบอกว่าจะซอยบปเลยตัวจะปีนกำลังนี่ยนั่ยนะวะเอาไว้เลยพอกับแม่จะกินเขาแล้วสนแบงไว้เิ่นแล้วแบงอยู่แล้ววะให้เขากินก่อนเลยเทียงจ้นสบายดีสบายดีผมยอง คือเห็ดล่อถวมาพุชนมหาปุชาวเลยเห็ดลอมหาสนีก็เห็ดรล่อบอสบ้่นบออยากสมัครเป็นพ่อหอมบอ่จัดไปข่าเบียกบอสปเชานี่ค่าเบียกขาเบียกแล้วตอนวางเลยออกมาแม่เอฟซีพานาเพราะว่าทีมงานมัวนเพราะว่าไปเบิ้งกเจ้าทางสวนกันน่อ้ยแม่คิไม่ไเป็นเป็นไห นั่นน่ะตัวตามใส่กระ3นะโลดน่ะปรุงใส่กระ3มื้อคือบ่ซอซิมื้อบื้อนี้เออไว้สิเฮ็ดให้มื้อเฮ็ดเลยงานโลดจังนจับสากใหญ่บ่บ่สากยาวจับแล้วว่า่นยังเอ้จังซี่แหละแล้วแล้วพี่น้องเ้มื้อนี้อะลนน่ะบ่ว่าเป็นจังได๋ผักบงกับผักบงือกันเนาะัดผักบงบัดม่วงบัดผักบงบัดผักบงบงใ่บัดม่วงต่างภาษาต่างภาษาภาษาต่างกัน รุ่งมวงระมวงเอ้รมวงคือผักบงภาษาภาบ้านบอกก่อนมาผักกัญชากัญชนวบาผักม่วงได้แม่นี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 ่รมวงบักสากได้สนุกสากกระสากอัไหนผักบงนี่บอสากไงเขาวนี้นมรีรีปืดบอารีปืดมมารีปืดอ่ะมับาออด้สักญงจังขักตําให้แตกวเพชร

แบ่ไไงไลายๆหนอเอายอ,อ,อย่างนี้แบ่งลายๆหนอเมาหนังก,กินบโมลายดอกแต่ว่าเบ,าบิด์ตถวยอยู่มา <laughs> ต้องล้างกันได้บ่กกันแบบเขากินเรืออะไรเบอร์เสีบเด้คัดกินแบบหยาดๆกันเสียบมาเซลเลียวนกจ้าดีม<ะ>าเซลแล้วจึงได้เห็นเจ้ามึกมาบัดนี้เนาะโอ้โยสลาด <m> <ไ>ปิดทองห,<ร>หลังผ่าว่ะนกสั้นพูดแข่งตากฝนโนู่นมาแมนทนความห่อนอยู่พี่มาเบิ่งตถึงงานวันดีวันรุ่ง <laughs> ừ. <laughs> nhóc bớt <bơi> lời nhóc <laughs> bớt khít bà chèo chết bọn mẹ luôn, hút hút là mới nhá hút, hút là mến. Mến khoẩm bà là mình mẹ khuẩn bà bà เราได้กินไปแล้วลองดูที่วะอยสิกินเพียดียวมาซาพเรได้เมียสามสมองปันเขาวะารอกินเมาซาเราไม่ได้กินแล้ว่แล้วเราแคไม่ได้กินแล้วพี่น้องเพิ่นไ่ให้กินแล้วพี่น้องน้ำมึกไม่กินบ่เมนนคกิโลแจกกิโลอ๋อครับ จเป็นอาหารธรรมชาติเมนจิลอนั่นเมนยังเมนฟูเพื่อจะได้กินกเลยอยากให้ดูก่อนจังเมนยังเพื่อนเมนมันอยู่บนเลยชิบูไหน้องเห็นกินนี่เม่งหองงีงไเลัน้องเวนีมีนาทีน้่งมีนาที่นองเมือกเฮตัแย่งเมื่อคืนเฮตนแนวแน่วเอิเป็นนข้อน้องเศร้าแล้วว่าอน้องตัวยุ่งคร่บเศร้าแล้วเจ็บคอเศ้าแล้วไม่เศ้านี่ก็ัเพืว่อันนี้ยิ่นเพื่อทายาม่เศ้านี่ก็ อันนี้ยินว่าน้องว่าน้องดีว่ะน้องบ่สบายเจ็บคอเจ็บกันเปื่นนั่งน้องเลยสาวดีกินข้าวน้ำกันเด้อเอสาวมื่อเจ้าเอิ้ญภาษาท้องถิ่นโลดเจ้านะข้าวขี้ไนท์ถูกไหมจะโดนโตเด้อเอซี่ฮัลแซ่บจะโดนมันโตก็คือกินข้าวน้ำกันเด้อเอซี่หวานว่เนาะพี่น้องเมามาพี่น้องมาป้าอายมาตั้ลังกินเบดเดอรสองติ๊เด้อโอ้อันนี้เหมาะเพว่าบุทธพอสองติ๊มาตั้ลังเนาะเบิดอยู่บ่ ว right? ่าเอากินนรงกันกินนกันบ๊วยกินสองเดียวมาพี่น้องมาอยากเข้าแห้งเข่ากางานอยากอายพี่น้องเลยยกิไทยบ้เยพี่น้องมาเมนูเ่าตำมะกร่ิงีอยากง่ายในบอกากินข้าใหญ่ป่ะนยเผาขิเย็นเดขาต้ม่้าเขาเขาเขาแซ่ แชบชบเนาะเดี๋ย้กินเหนัักมัน,กนเก็บนั่นป,ปเก็บมากิน้นั่นปะม่ใช่ไปเมเ่่น้งองหยอไม่บเนาะึซีเกาเก็บตนแรมุดมดอกซีมาฮนะึไปจ้าอืมวเวียกมากเลยเนาะแค่ว่าจะออกก็ผลจะชิมเหมอนอรอยรก็จะุดาย้เ็นชุ เดี๋ยวไล่ชดอันแบะยาวลงเลยนะไม่บ้างมึนโคตรหล่อนปะใช่อ่้โ่มดกินสารก็หมดเนาะต้องล่างถวยเนาะขย้อนนมสมบูรณ์เลยนี่คนหน้าพี่นังเออขันโมมีความผิดความขังกับกินข้าแ่บนอนรับนี่ได้กินลายทุ่สุดยิ่งตลอดเรียบร้อยแล้วย่มมาได้บน้องดีน้องซานเรียมแล้วแล้วมีอานบัไ้า ต่อ,อก,กันไม่ถนเดเลยพี่น้องเลย